ปวดส้นเท้าแต่กดเจ็บหลายที่ไม่ได้เจ็บแค่ส้นเท้า คุณอาจจะไม่ได้เป็นรองช้ำนะคะ ถ้าเกิดกดแล้วเจ็บหลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณน่องนะคะ ตรงบริเวณส้นเท้าหรือว่าตึงไปทั้งฝ่าเท้าเลย อันนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าเส้นลมตึงค่ะทุกคน ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นะคะ ก็คือเกิดจากการที่เราเนี่ยยืนนานเดินนานนะคะ หรือว่าสวมใส่รองเท้าที่พื้นรองเท้ามันแข็งเกิน จึงทำให้บริเวณเท้าของเราเนี่ยหรือว่าบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณน่องอะค่ะ มันรับแรงกระทำเยอะนะคะ จึงทำให้เกิดการตึงของลมบริเวณนั้นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ มันจะต่างจากรองช้ำเพราะว่ารองช้ำเนี่ยจะเจ็บแค่บริเวณส้นเท้านะคะ ก็คือตรงที่รองรับน้ำหนักของเท้านั่นเองค่ะ นี่นะคะ วิธีการแก้ไขก็คือนวดนะคะ แล้วก็ประคบนะคะ และที่สำคัญเลยถ้าไม่อยากให้มันกลับมาเป็นอีกนะคะ แนะนำนะคะรองเท้าที่มีพื้นนุ่มนะคะ รองรับการเดินของเราได้เป็นอย่างดี จะส่งเสริมทำให้อาการปวดตึงของเรานะคะ เบาขึ้นแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกนั่นเองค่ะ